พระสังคหะในชั้นจุลโทนะคะ เป็นหมวดสุดท้าย ก็คือการสงเคราะห์จิตเจตสิกนี่นะคะ รูปนิพพานซึ่งเป็นวัตถุธรรมทั้งหมดรวมกันหมวดหนึ่ง มี 5 หมวด 39 ประเภท ไม่นับอุปาทานขันธ์โดยเฉพาะ ขันธ์ห้าคือในรูป 28 เป็นรูปขันธ์นะคะ เจตสิก 52 เนี้ยจะมีเวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือ 50 เว้นเวทนาเจตสิกและสัญญาเจตสิกแล้วเนี่ย เป็นสังขารขันธ์ จิต 89 เป็นวิญญาณขันธ์ นิพพานเป็นขันธวิมุตติ ในโอฬาริกรูป 12 ในรูป 28 นั้นมันจะมีโอฬาริกรูป 12 อยู่นะคะ ก็คือจักขุประสาท ประสาทรูปห้า มีจักขุประสาท โสตประสาท ฆานประสาท ชิวหาประสาท แล้วก็กายประสาท แล้วก็จะมีวิสยรูปเจ็ด รวมกันแล้วจะเป็น 12 รูปนะคะ ตรงเนี้ย คือรูปารมณ์ สัททารมณ์ คันธารมณ์ รสารมณ์ ปฐวี เตโช วาโย โผฏฐัพพารมณ์นี้ รวมแล้วเป็น 12 เมื่อจำแนกโดยความเป็นธาตุแล้ว จักขุประสาทเป็นจักขายตนะ จำแนกโดยการเป็นอายตนะก่อนนะคะ เมื่อว่าโดยความเป็นอายตนะแล้ว จะมี 12 คือจักขุประสาทเป็นจักขายตนะ โสตประสาทเป็นโสตายตนะ ฆานประสาทเป็นฆานายตนะ ชิวหาประสาทเป็นชิวหายตนะ กายประสาทเป็นกายายตนะ รูปารมณ์เป็นรูปายตนะ สัททารมณ์เป็นสัททายตนะ คันธารมณ์เป็นคันธายตนะ รสารมณ์เป็นรสายตนะ ปฐวี เตโช วาโย โผฏฐัพพารมณ์ เป็นโผฏฐัพพายตนะ รวมกันแล้วจะได้อายตนะ 10 นะคะ ตรงนี้อายตนะเนี่ย ได้ 10 บวกอีก 1 1 ก็คือเป็น 12 นั่นเอง อายตนะสูงสุดคือ 12 จิต 89 นะคะ เป็นมนายตนะ เจตสิก 52 สุขุมรูป 16 นิพพาน เป็นธรรมายตนะ นี่นะคะ แล้วก็ธาตุ 18 ก็คือจักขุประสาทตรงเนี้ยเป็นจักขุธาตุ โสตประสาทก็เป็นโสตธาตุ ฆานประสาทก็เป็นฆานธาตุ ชิวหาประสาทเป็นชิวหาธาตุ กายประสาทเป็นกายธาตุ รูปารมณ์เป็นรูปธาตุ สัททารมณ์เป็นสัททธาตุ คันธารมณ์เป็นคันธธาตุ รสารมณ์เป็นรสธาตุ ปฐวี เตโช วาโย โผฏฐัพพารมณ์ เป็นโผฏฐัพพธาตุ ก็คือจะได้ธาตุ 10 ส่วนจิตนั้นจิต 89 นั้นเมื่อจำแนกเมื่อว่าโดย อายตนะแล้วเป็นมนายตนะ แต่ว่าโดยธาตุแล้วได้วิญญาณธาตุ7คือ จักขุวิญญาณจิต2เป็นจักขุวิญญาณธาตุโสตวิญญาณจิต2เป็นโสตวิญญาณธาตุฆานวิญญาณจิต2เป็นฆานวิญญาณธาตุชิวหาวิญญาณจิต2เป็นชิวหาวิญญาณธาตุกายวิญญาณจิต2เป็นกายวิญญาณธาตุสัมปติชนะจิต2กับปัญจทวารวชนะจิต1นี้เป็นมโนธาตุจิตที่เหลือ76เป็นมโนวิญญาณธาตุ76นี่หมายความว่าลบทวิปัญจวิญญาณจิต10กับมโนธาตุ3ไป13ดวง ก็จะเหลือ76นั่นเอง76บวก13ก็จะกลับมาเป็นจิต89เหมือนเดิม ก็คือได้ทั้งหมดเป็นวิญญาณธาตุ7นะคะ ส่วนอริยสัจ4จำแนกจิตเจตสิกรูปนิพพานเนี่ยโดยความเป็นอริยสัจ4นะคะก็จะมีโลกิยจิต81เจตสิกอีก51เว้นโลภะบวกรูป28นั้นเป็นทุกขสัจทุกขสัจจะนะคะโลภะเจตสิกเป็นสมุทัยสัจนิพพานเป็นนิโรธสัจองค์มรรค8ที่ในปฐมฌานมรรคหรือมรรค เป็นหรือ องค์มรรค7เว้นสัมมาสังกัปปะก็คือเว้นวิตกออกไปที่ในทุติยฌานมรรคขึ้นไปเป็นมรรคสัจ มรรคจิตตุบาทที่เหลือ29ผลจิตตุบาท37เป็นสัจจวิมุตติองค์มรรค8คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิตรงนี้เขาเรียกว่าองค์มรรค8นะคะจะไปเกิดในมรรคจิต4นั่นเอง